ขอเชิญท่านอับดุลอายีสาแม็งครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอับดุลอายี สาแม็งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขตอำเภอ กงปีนังอำเภอบันนังสตาอำเภอทันโตและอำเภอเบตงครับผมขอหารือกับท่านประธานสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งประเด็นเรื่องปัญหาตลาดทุเรียนที่จังหวัดยะลาซึ่งเกิดปัญหาเนื่องสืบเนื่องจากที่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า มีการยิงผู้รับซื้อทุเรียนที่ ริมถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ได้เสียชีวิตไปนะครับซึ่งผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายเจริญพรคำชูอยู่บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่หนึ่งตำบลทุ่งหลวงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร เมื่อมีการเสียชีวิตก็พวก พ่อค้าที่จะรับซื้อทุเรียนก็มีการรวมตัวแล้วก็ไม่ยอมที่จะไปซื้อทุเรียนที่ในตัวจังหวัดยะลาซึ่งเกิดเป็นปัญหาความเดือดร้อนเป็นอย่างมากผมก็ได้มาประสานกับท่านประธานสภาเพื่อที่จะ ประสานไปยัง หน่วยในพื้นที่อย่างเช่นตำรวจที่อำเภอบันนังสตาเพื่อจับกุมผู้กระทำผิด โดยด่วนไม่อย่างนั้นจะเกิดความเสียหายต่อตลาดทุเรียนก็คาดการณ์ว่าถ้าไม่มีการรับซื้ออาจจะเสียหายวันละเป็นร้อยล้านบาทนะครับก็ขอเรียนให้ท่านประธานเพื่อประสานไปยังหน่วยงานตำรวจที่ในพื้นที่ด้วยนะครับเรื่องที่สองสืบเนื่องจากถนนสายสี่หนึ่งศูนย์จากยะลาไปอำเภอเบตงมีปริมาณจราจรหนาแน่นเป็นอย่างมากถนนบางช่วงก็ยังไม่มีการยังคับแคบอยู่ นะครับยังไม่เป็นถนนสี่ช่องจราจรอีกเป็นจำนวนมาก เช่นว่าตั้งแต่กมหกสิบเก้าถึงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบนะครับช่วยเร่งรัดให้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างถนนสายสี่หนึ่งศูนย์นี้ด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อ สืบเนื่องจากโครงการการเจาะอุโมงค์ที่ บ้านกระป๋องตำบลแม่หวาดระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตรเพื่อลดระยะทางหกกิโลก็อยากจะประสานไปยัง กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคมเพื่อดำเนินการใช้งบประมาณในช่วงนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ